เจริญพรญาติธรรม ทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็ได้ สวดมนต์ทำวัดเป็นภาษาบาลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็จะเป็นการบรรยายธรรม สำหรับวันนี้จะเป็นหัวข้อธรรมที่ว่าด้วยเรื่อง อบายมุข คือเหตุเครื่องฉิบหาย6 อย่าง ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ว่า คำว่าอบายนั้นมันแปลว่าความฉิบหาย ที่ปราศจากความเจริญรุ่งเรืองใดๆมันคือความหายนะความล้มเหลว ความล้มละลาย ล่มสลาย แห่ง จิตวิญญาณแห่งบุคคลแห่งมวลมนุษยชาติแห่งโลกใบนี้ ส่วนคำว่ามุขนั้นแปลว่าหน้า ปาก ช่องทาง ดังนั้นเมื่อคำว่าอบายกับมุขมารวมกันก็คือ อบายมุข จึงแปลได้ว่า ทางแห่งความชั่วทางแห่งความฉิบหาย ทางแห่ง เครื่องฉิบหาย เหตุแห่งความฉิบหาย ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้6ประการ ดังต่อไปนี้ได้แก่ 1. การดื่มสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ตลอดถึงการ เสพเครื่องดองของมึนเมาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นควันไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นผงไม่ว่าจะเป็นก้อน ไม่ว่าจะเป็นไอระเหยก็ตาม ที่เป็นเหตุแห่งการทำลายสติปัญญาให้เลอะเลือนหรือว่าเสื่อมถอยไป อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ข้อที่สองได้แก่ การเที่ยวไปในตอกน้อยตอกใหญ่ในยามวิกาล ประเภทที่ว่า เที่ยวในตอกที่มันเป็น สิ่งที่ไม่ควรจะไป เป็นสิ่งที่ ทำลาย ทรัพย์สินหรือว่าเป็นสิ่งที่เสี่ยงภัย อันตรายเป็นสิ่งที่เสี่ยงกับโรคภัยต่างๆเที่ยว ไปในตอกที่ มันเป็นอโคจร นะบางที่ บางเมืองใหญ่ๆมันจะมีตอกเล็กตอกน้อยที่ขายบริการต่างๆที่ เป็นซ่องโสเภณีต่างๆนะ อันนั้น ก็ถือว่าเป็นเหตุแห่งความฉิบหาย อีกประการหนึ่งถ้าบุคคลใดเข้าไป เที่ยวในลักษณะ แบบนั้น ข้อที่สามก็คือ การเที่ยวดูการเล่นต่างๆ เช่น การที่เขามีการละเล่น เถิดเทิงฟ้อนรำหรือว่า ดนตรีหรือว่าในสิ่งที่มัน อาจจะก่อให้เกิดอันตรายในยามวิกาลที่เราจะต้องไปดึกดึกดื่นดื่น นะไม่ว่า จะเป็นผู้หญิงก็อันตรายเป็นผู้ชายก็อันตราย ไม่ได้อันตรายเฉพาะผู้หญิงที่อาจจะต้องถูกข่มขืนหรือว่าถูกกระทำชำเรา แต่ผู้ชายก็อันตราย นะบางคนขับรถไปตายก็มากมีบางคน ไปถึงที่แล้วก็ไปยิงกันตายตีกันตายก็มากมาย ข้อที่สี่ก็คือ การเล่นการพนันขันต่อ นะ การเล่นการพนันนั้น ถือว่าเป็นเหตุแห่งความฉิบหายอีกประการหนึ่งที่ คนโบราณเขา ได้ห้ามกันนักกันหนา ว่าอย่าไปเล่นการพนันนะเพราะว่าถ้ามีบ้านก็หมดบ้านมีที่ก็หมดที่ มีเมียก็หมดเมียมีผัวก็หมดผัว นะข้าวจะไม่มีกรอกหม้อ คนโบราณเขาห้ามนักห้ามหนาว่า นะ ไฟไหม้10 ครั้งเนี่ยยังไม่เท่ากับติดการพนันครั้งเดียวเลย นะเพราะไฟไหม้10 ครั้งมันเผา พื้นบ้านพื้น หลังคาเผาเสาจนหมดสิ้นไป แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเผา ที่ดินที่ปลูกอาศัยได้ แต่ถ้าเป็นไฟแห่งการพนันแล้ว แม้แต่ที่ดินก็ไม่เหลือที่จะซุกหัวนอนก็ไม่มี นะ ต่อไปก็ต้องไปถือกะลาขอทาน นะบ้านก็ไม่มีจะอยู่ ในเมื่อบ้านไม่มีจะอยู่แล้วใครก็จะมาอยู่กับเรา ลูกก็ไปทางเมียก็ไปทาง เพราะฉะนั้นแล้วการพนันเนี่ยมันทำให้เกิดความฉิบหาย อย่างอเนกอนันต์เลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเข้าไปสูงสิงกับมันแล้วมันเหมือนผีสิงอยู่ในจิตใจ เมื่ออยากได้ก็ต้องเล่นให้ได้มาเมื่อเสียไปก็อยากให้ได้มา เมื่อ มีปัญญาก็หาวิธีคดโกงเขาต่างๆนานา นะ มันก็ทำให้เกิดศัตรูคู่อาฆาตต่างๆข้อที่ห้าคบคนชั่วเป็นมิตร นะ ข้อนี้ก็สำคัญเป็นเหตุแห่งความฉิบหายต่อชีวิตนานานับประการ เพราะถ้าไปคบคนชั่วเป็นมิตรแล้ว มิตรที่เราเข้าไปคบด้วย เราก็จะติดเชื้อแห่งความชั่วมาด้วยอย่างน้อยๆก็ 30% เช่นเมื่อเขาไปกินเหล้า เขาชวนเราเราก็ต้องไปกับเขา เมื่อเขาไปค้ายาบ้าเขาชวนเราเราก็ต้องไปกับเขา เมื่อเขาไป ตีรันฟันแทงปล้นจี้ เราก็ต้องไปกับเขา มันอย่างน้อยๆมันก็ต้องติดเชื้อโจรติดเชื้อ ความชั่วมาสัก 30% หรือมากกว่านั้น แล้วเมื่อเราไปกับเขาแล้ว ความชิบหายหรือความหายนะย่อมจะเกิดมาขึ้น อย่างแน่นอนนะไปถูกจับเราก็ต้องติดคุกไปด้วยเสียเงินเสียทองไปด้วยมีคดีความไปด้วย นะไปตีกันเราก็ต้องเอาด้วยเพราะว่ามันอยู่ในวงการนี้แล้วเข้าไปแล้วเปิดไปแล้วมันก็ต้องเอาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วความชิบหายก็จะตามมากับเราเป็นอเนกอนันต์เพราะคนชั่วน่ะ ยังไงซะแล้วเขาก็ไม่แนะนำเราไปในทางที่ดีหรอก นะ เพราะฉะนั้น จงเลือกคบแต่คนที่ดีๆมีสติปัญญา มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมศีลธรรม เขาจะนำพาชีวิตของเราไปในทางที่ดีถ้าคบคนชั่วแล้วมันจะพาตัวไปสู่ความหายนะ โบราณเขาบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วนั้นจะพาตัวให้อับจน คบบัณฑิต จะพาตนให้พ้นภัย ลำดับที่6เกียจค้านการทำงาน นะ อันนี้ก็เป็นเหตุแห่งความฉิบหายอีกประการหนึ่ง ที่จะนำมาซึ่ง ความไม่เจริญก้าวหน้าความล้มเหลว นะเกียจค้านการทำงานไม่ว่าจะ มีอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะอยู่ในเพศใดวัยใด มันก็ต้องมีหน้าที่มีการงานด้วยกันทั้งนั้น นะ จะบอกว่าตอนนี้ ฉันยังเด็กอยู่ไม่ต้องทำงานอันนั้นไม่ใช่ นะเมื่อเด็กอยู่ก็ต้องทำงานภาษาเด็ก จะล้างถ้วยล้างชามจะถูบ้านซักผ้ารีดผ้าก็ต้องทำไปตามภาษาเด็ก นะไม่ใช่ว่า พอ อายุ สักประมาณ7 ขวบ 8 ขวบ กินแล้วไม่ต้องล้างจาน รองเท้าก็ไม่ต้องซักถุงเท้าก็ไม่ต้องซักใส่แล้วโยนลงตะกร้า นะ อันนี้ถือว่าเป็นการเกียจค้าน นะ เมื่อ โตขึ้นมากินแล้วก็ต้องล้างจานถุงเท้าก็ต้องซักรองเท้าก็ต้องซักเองนะเสื้อผ้าก็ต้องซักเองนะ ไม่ใช่ พ่อแม่บอก กินแล้วไม่ต้องล้างเรายังเด็กอยู่ นะ แล้วเมื่อไหร่จะโตเมื่อไหร่จะเลี้ยงลูกให้โตสักที นะเสื้อผ้าก็กลัวลูกซักแล้วจะเหนื่อยไม่ให้ซักซักซะเอง นะ มันก็ สร้างความขี้เกียจปลูกฝังความขี้เกียจให้กับลูกของตน นะกลายเป็นคนที่ สร้างความฉิบหายให้กับลูกของตนเองในอนาคต เพราะถ้ามันไม่รู้จากความยากลำบากแล้วมันจะไปรู้คุณค่าของเงินได้อย่างไร ต่อไปมันโตขึ้นมามันก็ขี้เกียจทำงาน นะ อยู่ ตอนเป็นเด็กมันยังขี้เกียจเรียนมันยังขี้เกียจทำงานในครอบครัว โตขึ้นไปมันจะหาความขยันได้ที่ไหน เพราะว่ามันติดเป็นนิสัยติดเป็นสันดานซะแล้ว มันก็ ก่อให้เกิดความหายนะความฉิบหายให้เกิดขึ้นกับลูกหลานของตัวเองนะนี่เขาเรียกว่ารักลูกไม่ถูกทาง แม้กระทั่งโตมาแล้ว ถ้าขี้เกียจทำงาน นะอ้างว่าร้อนนักไม่ทำงานหนาวนักไม่ทำงานยังมืดอยู่ไม่ทำงานเช้าอยู่ไม่ทำงานหิวแล้วไม่ทำงานกระหายน้ำไม่ทำงานมันก็อ้างไปเรื่อย อันนี้พออ้างไปแล้วไม่ทำงานแล้ว ผ่านวันเวลาผ่านไปมันจะสร้างผลงานให้เกิดขึ้น ได้อย่างไรมันจะสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้อย่างไรมันจะมีเงินมีทองมีความรู้มีความสามารถ มี ทรัพย์สมบัติความมั่นคงในชีวิตได้อย่างไร เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเหตุแห่งความฉิบหายไว้6ประการดังที่กล่าวไปแล้วนั้น เราก็เอามาประเมินกับชีวิตของเราว่าตอนนี้เรามีอยู่กี่ข้อ ถ้ามีมากก็ฉิบหายมากถ้ามีน้อยก็ฉิบหายน้อยถ้าไม่มีเลยก็ไม่ฉิบหายเลยดังนั้นจึงขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าข้อหนึ่ง นะเหตุแห่งความฉิบหายนั้น คือการดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของมึนเมายาเสพติด อันเป็นเหตุให้เกิดความประมาทข้อสองเหตุแห่งความฉิบหายนั้นคือการเที่ยวไปในตอกเล็กตอกน้อยตามยามวิกาล ที่เป็นอโคจร ข้อ3เหตุแห่งความฉิบหายนั้นคือเที่ยวดูการละเล่นต่างๆข้อ4เหตุแห่งความฉิบหายนั้นก็คือการเล่นการพนันขันต่อต่างๆข้อที่5เหตุแห่งความฉิบหายนั้นคือคบคนชั่วเป็นมิตรข้อที่6เหตุแห่งความฉิบหายนั้นคือเกียจคร้านการทำงาน เพราะฉะนั้นแล้ว นะเราจะต้อง กำจัดมันออกไปซะไอเหตุแห่งความฉิบหายเนี่ยเพราะเราเองเราก็ไม่อยากที่จะให้ความฉิบหายเกิดขึ้นกับตัวเองหรอก ตลอดถึงครอบครัว พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาบุตรธิดาเราก็ไม่อยากให้เกิดความฉิบหายเกิดขึ้นกับเขาเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องห่างไกลจากเหตุแห่งความฉิบหายนั้นเราจึงประสบกับความสุขความเจริญความสร้างสรรค์ ความสำเร็จในด้านต่างๆแห่งชีวิต ดังที่พระอาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนามานั้นก็พอสมควรแก่กาลเวลาดังนั้นจึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้ท่านทั้งหลายและเราท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ห่างไกลจากอบายมุขทั้งหกประการเพื่อให้หลีกเลี่ยงเหตุแห่งความฉิบหายเพื่อไม่ให้ผลแห่งความฉิบหายนั้นมาเกิดขึ้นกับตนและบริวารของตนตลอดถึงสังคม ต่างๆให้มีความสุขทุกคนทุกท่านตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ ขอถวายความเคารพต่อท่านพระครูภัทรธรรมาภิรมย์เจ้าคณะตำบลโคกสะอาดสิริภัทโทด้วยความเคารพครับขอบคุณมากที่ได้ รับชม คลิปวิดีโอของผม